เราจะไปไหนกันครับ
ไปทะเล
มาเน่ไปไหนครับ หนูทำไม
อยากไปเล่นทะเล
แล้วน้องอ่ะ มาเน่อ่ะ
มันนี่อยากไปทะเลครับ
อยากไปไหมครับ อยากไปไหมครับ มาเน่ครับ ปลุกพี่มานาเร็ว ใกล้จะถึงแล้วครับ เนอะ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  เนอะ ดูพี่มานา พี่มานา จะถึงแล้วนะ
ถึงแล้ว
ที่ไหนคะ มาซาอะไร
มาซานิโฮมค่ะ
อ้าว
ไปทะเลกัน
ไปเลยตรงไหนคะ ตรงไหน
ตรงนั้นเลยค่ะ
ไหนคะ
ตรงนั้นเลย อยู่พอดี ตรงนั้นเลย
ตรงไหน ไหนคะ ที่พักห้องพี่มานาอยู่ไหนคะ อ๋อไป
ทะเลอยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ตรงไหน
ตรงนั้นเลยค่ะ
อ่ะวันนี้มาเที่ยวแล้ววันนี้ตรงกับวันอะไรคะ
วันที่ห้าวันพ่อค่ะ
อืม
กราบพ่อค่ะ
มีเซอร์
อ่า
มีเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่มี
มีเซอร์ไพรส์ไหมให้น้องด้วยสิ ให้น้องจับด้วย มาได้จับเลย
การ์ดอะการ์ดอะหันหน้ามาหันหน้าการ์ดมา
ฮะการ์ดอะไรเนี่ย เออ ใครทำอ่ะ
ไปทำลูก
หนูเอง
เขียนว่าไงบ้างลูก
บอกอะไรกับพ่อคะ
วันพ่อ
อ่า แล้วอะไรอีก
รักพ่อ
อ่าแล้วเนี่ย
พ่อบอล
อืม มาเน่ อ่าอ่าอ่า
มาให้โชว์หน่อย
โอ้โห
นะจุ๊บหน่อย
โอ้โห
นี่ครับ อ๋อ ยื่นให้พ่อครับ อ๋อ
อ่ะถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
ยื่นให้พ่อครับผม น้องกล้องครับผม เขาถ่ายกันอยู่
เอ้ ย
เขาถ่ายกันอยู่
เอาเปิดเลยเปิดเปิดเลยเปิด
ครับผม
เอาเปิดโชว์ด้วยเปิดโชว์ด้วย เอาบังหน้าพี่มานะยิ้ม เอามาเน่มา
มานี่เร็ว
มาเน่มองมาเน่มองกล้อง
เน่ยิ้ม มาเน่ครับ
เน่
มาเน่ครับ
มานี่เร็ว
มาเน่ครับ
ดะเอ๋
มาต้อง
อ่ะยิ้มหน่อยมานะ
อดท น
เฮ้
นี่
เฮ้
เฮ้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  เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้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 
นั่งได้นั่งได้ด้วย โอ๊ย เดี๋ยวมันจะไม่มองเลยอะแม่
มา ไหนดูชุดหน่อยจ้า ว้าว ไหนโพสท่าหน่อยสิ หนึ่งสองสาม นี่ ไปจ้า มาเน่ก็มาจ้า ไปทะเลกันนะคะผม ไปครับ
ไปทะเล
เฮ้ย แว่นหลุดแล้ว มาเน่ชิวว้าว พี่มานา ใส่ชุดอะไรคะ
ไอ้คิดว่าเพื่อน
ไหน ยิ้ม
ก็คือมาเน่กับมานาเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันจริงๆเลยแยกของเล่นกันด้วยนะคะ หลับเลย
มาเน่ มาเน่ มาเน่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ที่ลงด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมานาค่ะขนมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ ขอให้ดูเพจเยอะๆนะคะจะได้หน้าตลกๆนะคะ ยิ้ม น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย